ITCORNER.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ ITCORNER รายการที่จะนำคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวหลากหลายแง่มุม สาระน่ารู้ รวมถึงนวัตกรรมและความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านคอมพิวเตอร์ กับอมรินทร์ยังอยู่ ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมมหาวิทยาลัยรามคำแหง RUTV กับเรื่องราวที่น่าสนใจตลอด 30 นาทีในรายการสำหรับวันนี้นะคะ มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ช่วงแรกของรายการวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาที่สำนักหอสมุดกลาง ซึ่งวันนี้จะแนะนำอีกหนึ่งบริการของสำนักหอสมุดกลางนั่นก็คือบริการ Ask a Librarian ค่ะ
สวัสดีค่ะ ห้องสมุดขอแนะนำบริการ Ask a Librarian ซึ่งเป็นบริการตอบคำถามและช่วยการค้นคว้าออนไลน์ จัดขึ้นเพื่อให้คำแนะนำช่วยเหลือในการค้นคว้าหาข้อมูลจากสารสนเทศทางวิชาการในสาขาวิชาต่างๆ ให้แก่ผู้ใช้บริการ ผู้ใช้สามารถติดต่อสื่อสารกับบรรณารักษ์และส่งคำถามผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ที่เว็บไซต์ห้องสมุด บรรณารักษ์จะนำคำถามที่ได้มาวิเคราะห์เพื่อหาแหล่งคำตอบ ข้อมูลคำตอบที่ค้นพบจะส่งไปทางบริการ Ask a Librarian ซึ่งอยู่ในส่วนของ Library Service นับว่าเป็นบริการที่สะดวกรวดเร็ว ข้อมูลคำตอบที่ผู้ใช้ได้รับจะได้จากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ อยู่ในรูปแบบของเอกสารฉบับเต็ม ซึ่งสามารถเปิดอ่านได้ทันที หรือในรูปแบบของรายการบรรณานุกรมที่ผู้ใช้ต้องอ่านจากหนังสือหรือวารสารที่ห้องสมุด
ได้ฟังคำแนะนำเบื้องต้นไปแล้ว มาดูวิธีการสมัครและใช้บริการการตอบคำถาม ช่วยการค้นคว้าผ่านเว็บไซต์ห้องสมุดกันค่ะ ขั้นตอนการขอใช้บริการ Ask a Librarian ผู้ใช้ต้องมีอีเมล address กรอกข้อมูลเพื่อสมัครเป็นสมาชิกทางเว็บไซต์ กำหนดรหัสผ่านเอง และยืนยันข้อมูลผ่านทางอีเมลที่ได้รับ ท่านก็จะเป็นสมาชิกเรียบร้อย และสามารถใช้บริการได้ทันที กรณีที่ไม่ได้สมัครสมาชิก ผู้ใช้ไม่สามารถตั้งคำถามและอ่านคำตอบที่สมบูรณ์ได้ การตั้งคำถามจะต้องมีหัวข้อเรื่อง และให้รายละเอียดของคำถามเพิ่มเติมให้ชัดเจน กระทัดรัด เข้าใจง่าย คำถามจะได้รับคำตอบภายใน 7 วันทำการ
หากผู้ใช้มีข้อสงสัยสามารถติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ 02-3108-659 ห้องบริการสืบค้นสารสนเทศ ฝ่ายบริการช่วยการค้นคว้าวิจัยและบริการพิเศษ